พี่ครับ พี่จะติดเม็ดเขียวรออะไรอยู่แล้วทำไมพี่ไม่รีวิว skin ของ อาร์ วี ลงบ้างล่ะครับ สวัสดีทุกผู้มีเกียรติและผู้ตามที่น่ารักของทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับคุณเข้าสู่เกม อาร์ โอ วี กันนะคะ อย่างที่เห็นเลยว่าวันนี้เราจะมารีวิว skin ของเอ่อ Trixie แล้วก็ของอาญาซึ่งของ skin นี้เนี่ยก็จะเป็น skin ระดับ Miracle ทั้งสองอันเลยนะคะ มีคนถามมาว่าพี่ครับ พี่ก็เล่นอาญาพี่ก็เล่น อาร์ โอ วี ไม่ใช่หรอทำไมพี่ถึงไม่รีวิว skin ของ อาร์ โอ วี ลงช่องบ้าง อ่า จริงๆแล้วมันก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่เล่น อาร์ โอ วี ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเอ่อมองว่าถ้าเกิดว่าเล่นขัดใจเนี่ยคนใน อาร์ โอ วี ก็ส่วนใหญ่ก็เห็นว่าในบางเกมเขาก็จะมีการด่ากันแล้วก็โทษ support กันนะคะ ก็ <laughs> เขาก็กลัวว่าทุกคนที่เห็นเนี่ยจะขัดใจในการเล่นของเขาหรือเปล่า แต่ว่าในเมื่อ เอฟ ซี ขอมานี่นะ โอเค เปิดมาตาแรกก็ต้องขอเป็นโซโล่ก่อนเลยละกันเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย main ที่เขาติดโล่ทองเนี่ยก็จะมีเป็นเอ่ออาญาซิเนสเทรีย คาเฟนี่ แล้วก็ดอเรียนะคะ ซึ่งตอนนี้ดอเรียเขาก็จะติดโล่ เอ้ยไม่ใช่ ก็จะติดไม้เขียวอยู่แล้ว <laughs> รู้สึกเขินๆนิดนึงแฮะ ตึ๊ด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 เปิดมาเราก็มาอยู่ตรงกลางกันก่อนเลยละกันเนาะ อ่าอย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 ่าจริงๆแล้ว step ของเราเนี่ยคือดักซุ่มกันก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเล่นเอ่อ support หรือว่าเป็น mage ก็ตามเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเขาก็จะไปเลนของตัวเองเลยนะ ส่วนใหญ่เขาเล่นได้ทุกเลนนะ แต่ว่าเขาไม่ถนัดเลน offlane ที่สุดเลยค่ะ คือ offlane เนี่ยแทบจะไม่ได้จับเลยนะคะทุกคน คือแบบไม่เอาอะยังไงก็ไม่ได้ offlane อะแต่จริงๆเขาเป็น main support นะคะ ก็ไม่ได้เล่นตำแหน่งอื่นเก่ง ส่วนใหญ่ก็จะเล่น support นี่แหละ พอเคลียร์ creep ของเลนเราเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเติมเอ่อตรงไฟ carry นะคะ เขาเรียกอะไรนะ lane carry สิ lane carry นี่จริงๆเขาก็แอบแรกๆเนี่ยตอนที่เล่นก็แอบสับสนอยู่เหมือนกันนะว่าไหน offlane อันไหน lane carry วะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไปไหนอะเรียบร้อย กิน first blood แคร็กเข้าไปดิ ยังไงล่ะได้แบบฟลุกล้วนๆเลยนะคะ <laughs> skin นี้เนี่ยก็จะมีเป็นป้ายตอนที่เราสังหารได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นปุ่มหน้าจอคิ้วๆแบบนี้เลยนะ กลับไปที่เลนกลางใหม่นะคะ <laughs> เฮ้ยบัสสวัสดี เมื่อกี้ได้ข่าวว่าข้าเฮ้ยเอลสุ เรามาคุยกันหน่อยไหมเอลสุทำไมทำกับเราอย่างนี้อ่ะ ทำไมเอลสุไอทำกับเราอย่างนี้อ่ะ ว้ายเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ยโดนไม่โดนไม่ไม่โดนวะ เฮ้ยไม่โดน เอลสูนี่ก็ได้ kill รัวๆเลยนะ โอ้โห ป้อมก็ต้องกัน creep ก็ต้องเคลียร์แกร็กก็ต้องมากลัวอีกแล้วซู support เราไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะเออเฮ้ยเฮ้ย เรากลัวแก๊กอะเพราะเราไม่มี flicker ด้วยอะเสียเสียนี่ไปละ สำหรับบางคนก็แบบเอ้ยเข้าไปเลย เขากลัวว่าเข้าไปแล้วจะตายอะสิจะว้ายเดี๋ยวโดนดูด โอ้ยโดนดูนะ เอ๊ะเมื่อกี้กิลเดอร์ก็อยู่เขาไม่ได้กดล้างให้หรอเอาเขาไม่ได้ออกล้างด้วยซ้ำนี่หว่าอ๋อเฮ้ย <laughs> หนูปวดหัวตอนนี้ก็คือทำได้แค่กันป้อมอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเออกันป้อมเนี่ยต้อง save ด้วย เพราะว่าเอออะไรนะ คือ support เขาไม่ได้ออกล้างให้เราอะเราก็ไม่รู้เราจะทำยังไงนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้บอกเขาไปแล้วว่าเฮ้ยออกล้างให้หน่อย แล้วว่าแต่ skin นี้มันไม่มีปุ่มยกเลิกปุ่มหรอวะเนี่ยฮัลโหล โอ้ เออเดี๋ยว carry ผมก็ซูมเกิน carry ผมก็ซูมเกิน เอ้ยเขาอาจจะเป็นแบบวิธีการการเล่น safe ของเขาแหละเออเราก็ไม่รู้ไง เราก็ไม่รู้ไงโอเคตรงนี้มีมีมีเพื่อนอยู่นี่หว่าเออนี่ไงมีบัตมีบัตอยู่นี่บัตครับขอสังหารเจ้า ได้ไหมเนี่ยเราฆ่าได้ไหมเนี่ยเฮ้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 ยได้ไหมได้ไหมเออได้อยู่ shutdown บัตได้อยู่ค่ะขอกลับไปเติมเลือดก่อน แต่ทำมาฟ้าแบบแดงมาเลยเว้ย <laughs> โอเคขอเติมเลือดก่อนไปเข้าไฟต่อเนาะโปรดกราบให้ท่านได้โปรดออกล่างให้กับข้า เพราะว่าตอนนี้ข้าตายเพราะแกรกบ่อยมากข้ารู้สึกว่ามันจะไม่คุ้มเอาอึ๊บได้ละเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ทันได้ดูเฟอร์บอลเลยเว้ยเอาจริงๆฝั่งนั้นมีแกรกเขาว่าออกล้างดีกว่านะถึงบอกไปแล้วเนี่ยพอเช็คเขาก็ยังไม่ออกล้างให้เราอยู่ดีเอาจริงๆนะช็อตเมื่อกี้ slow อย่างสวยเลยจ้า <laughs> บินล่องลอยกลางนภา อืมได้เวลาเอาจริงแล้วสวัสดีจ้าตอนนี้เราจะระวังเฟอร์บอลให้ดีนะคะรอบนี้เราจะระวังเฟอร์บอลให้ดีโอเคไม่มีปุ่มยกเลิกเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวอ้าวโดนไม่ไม่ไม่เค้กอืมอะไรไม่รู้กดไปก่อนเออคุณครับคุณครับจะ ได้โปรดเถอะนะ ออกล้างให้เราเถอะนะโอ้ย ตอนนี้ตามเพราะแคร็กบ่อยมากเลยอะ โอ้ my god คนดูน่าจะด่าดิฉันในใจแล้วว่าแกเล่นอะไรของแกเนี่ย เปิดตัว main หลักอย่างน้องอาญามาอย่างอลังการก็ skin ระดับ Miracle นี่นาจะสวยแบบนี้มันก็ไม่แปลกใจใช่ไหมล่ะแต่ว่าวันนี้เขาจะมารีวิวแค่ skin เท่านั้นนะคะเพราะว่าพวกปุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ <laughs> ดูเหมือนว่าไอดีนี้จะยังไม่มีนะคะอีกอย่างเขาเป็น main support ด้วยยังไงแล้วเนี่ยอาญาก็ถือว่าเป็นของถนัดค่ะแล้วก็จะบอกว่าเขาเนี่ยชอบเอาอาญา execute ไปนะคะคนรู้จักอย่างเช่นคนที่เขาจะมาด้วยวันนี้นะคะก็ ชอบให้เขาเอาอาญา execute ไปนะคะจะบอกว่ายังไงดีล่ะเราเป็นอาญาส่วนตัวให้กับเขาเหรอจะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะเพราะว่าคนนี้เนี่ยเออเวลาเราเหงาๆเขาก็จะชอบมาแบกเราชอบมาเล่นอะไรกับเรานะคะแล้วเวลาที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดใกล้จะหมดหลอดแล้วเขาก็จะยอมปล่อยมือให้เรากด execute ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เราเล่นแต่ดอเรียเอาตัวไปแทงเขาใช่ไหมล่ะไม่ค่อยได้เล่น execute แล้วอะไม่รู้ว่าเราจะยังเอ่อกด execute แม่นอยู่หรือเปล่านะคะ จริงๆเขาไม่ค่อยชอบสีเขียวเท่าไหร่นะแต่เห็นอายา skin นี้แล้วนะแกมันปิ๊งเลยอะน่ารักมากโมเดลทำออกมาดีมากเลยนะคะมาเดี๋ยวดูซิโอ้โหทีมเรา ดู skin ของทีมเราแต่ละคนนี่ my god มันจะน่ากลัวไปไหนก็ไม่รู้นะคะเปิดมาดีนะ iPad เขาแรงไม่งั้นเนี่ยเปิดมากระตุกแน่เลยอะเดี๋ยวเราอ่า มันไม่มี emote เหรอเดี๋ยวเรามาดูอ่าท่า warp กันก่อนก็ได้ค่ะท่า warp มีความแบบโอ้ตะมุตะมิน่ารักมากเลยอะ น่ารักอะโอ้โห <laughs> โอเคปะตอนออกจากป้อมเนี่ยน้องก็จะแบบถือไม้กวาดอย่างนี้นะคะแต่พอออกจากป้อมแรกไปแล้วเนี่ยน้องก็จะยังเป็นอ่าท่าเดินปกตินะ แต่ว่าเสียดายมันไม่มีท่าเหมือนกับเสียกี่บาท ถ่ายถามใครอะถามเขาเหรอ ก็ อืมถ้าการันตีก็น่าจะไม่เกินประมาณสี่พันกันจีบได้ป่ะอายะเฮ้ยไม่ได้ แกเดี๋ยวนะ ยอนมันมาด้วยกันกับคนฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เหรอ แกไม่เกรงใจแฟนแกหน่อยเหรอ ฮัลโหล ถามลิโป้เอานะ ถามลิโป้เอาแล้วกันนะ เพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นอาญาส่วนตัวให้กับเอ่อคนที่เล่นลิโป้นะคะ ถามว่าใช่แฟนไหม ไม่ใช่แฟนจ้า แต่ว่าเอ่อใช่ค่ะ เขาเป็นคนที่แบกเขาตลอดลิโป้ของอาญานะว้าย <laughs> เธอจะมาขอกันง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะ เธอยังไม่ได้ปรึกษาอะไรฉันเลยน่ะ โอ้ย ตอนนี้เราต้องเลี้ยง carry ก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว carry ไม่เกิดนะ เดี๋ยวปกติก็จะชอบไปเกาะน้องแหละ แต่ว่าอันนี้ขอเลี้ยง carry ก่อนแล้วกันเนาะ carry ก็เอาระเบิดว่าวไปแล้วหนึ่ง อี เอ น่าจะโลกนะ แล้วน้องเราก็มาอยู่ตรงนี้แหน่น้องจ๋า น้องก็มาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ไปะเข้า fight กันเถอะ ใครจะเข้ามาก่อน โอ้ my god เรายังไม่มีของเลย โอ้โห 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 แค้นอะไร แค้นอะไรลิโป้ขนาดนั้น แค้นอะไรลิโป้ขนาดนั้นลิโป้บอกว่าไม่แคร์ครับ ผมสวน first blood ไปเลย อือด้วยพลังแห่งความแค้น ด้วยพลังแห่งความแค้น มา ขอเกาะหน่อย ขอเกาะหน่อยปะ แล้วไปตีมังกรกันเถอะ พอตีมังกรเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็มาดูเลนกลางกันบ้าง ก็ใช่ค่ะ เป็นป่านี่นา ก็ต้องไปทุกเลนแล้วนะ เราก็เป็น support ด้วยก็ต้องไปทุกเลนอยู่แล้วฮึบฮึบเฮ้ย ขอ อืม เรียบร้อย ได้ได้ได้ เฮ้ย ได้อีกคนนึงเปล่า ได้อีกคนนึงเปล่า อีกคนนึง สวยค่ะรอเลี้ยว เอาจริง skill อาญามันสวยมากเลยนะ เวลากดเกราะเนี่ยน้องก็จะแบบเหมือนวิ่งอยู่บนหัวได้นะ น่ารัก เอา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 เลย เอาเลย เอาเลยในพุ่มนี้ ในพุ่มนี้ โอเค เฮ้ย หนีทันเปล่า เอ้ย ได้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  โอ้โห carry ฉันเกือบตุยเย่ไปแล้วไหมล่ะ ไป ป้อมแล้วก็ต้องเคลียร์ damage แล้วก็กระปิ้วเดียว damage ตะปิ้วเดียว จากการได้ไหมเนี่ยมันมาสองตัวเนี่ย เอ้ย เราต้องเล่นแบบ safe กันหน่อยแล้วแหละ เราต้องเล่นแบบ safe กันหน่อยแล้วแหละ โอ้ย ป้อมก็ต้องกันสี่นาทีแล้วด้วย โอ้โห แล้วเป็นเทลอีก ตายแน่เลยหมายถึงเราอะตายแน่เลย <laughs> โอเค ไปแล้วใช่ปะโอเค งั้นเดี๋ยวขอ warp กลับบ้านก่อนแล้วกันเนาะ warp กลับฐาน โอ้โห น้องน่ารักมากเลยอะอารมณ์เหมือนอยู่ละครเวทีเลยนะคะ น่ารัก แล้วก็มีอีจิบจิบสามตัวนี้ตามตลอดเลย เข้าไฟนี่เหมือนมาเข้าผับนะคะ สภาพคือ ulti ของอาญาเนี่ย เหมือนแบบแสงสีเสียงอลังการงานสร้างมากเลยอะ ได้ไหมเนี่ย โอ้ skill ฉันว่าวไปแล้วหนึ่ง อี เอ ยังไงเนี่ย ยังไงเดี๋ยวออกเป็นเอ่อฮิลดีกว่านะคะ เอ้ยไม่ใช่ เอ๊ะ เอ๊ะจะออกเป็นล้างสิ เพราะว่าเอ่อตอนแรกออกเป็นฮิลนะคะ ดูเหมือนจะไม่คุ้มเท่าไหร่ ฝั่งนั้นมันมีตัวสตง stun อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวออกเป็นล้างจะดีกว่าเนาะ มาเดี๋ยวมาเคลียร์บนกันก่อน บนจ้า โอ้โห แล้วก็มีมูลาดมาด้วยนะเนี่ย มูลาดครับ อย่า อย่าล้วงผมครับ อย่าล้วงผม อย่าล้วงผม ผมก็แค่อาญาตกกระปิดนะครับ อย่า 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 เราเลือกบางมากเลยนะ โอเค เรายังไม่เคยเห็นร่างตอนที่น้องเป็นอมตะเลยอะ่ะ แต่ก็น่าจะเป็นแบบร่างที่อยู่บนหัวน้องละมั้ง แล้วจังหวะนี้คือจะเข้ากันแล้วใช่ไหมเนี่ย อื้อหือ เลือดเหลือตะปิวเดียวอย่าเพิ่งเข้าดีกว่าไหม ถ้าเข้าตอนนี้นี่มีสิทธิ์ตุยนะนานนานนานบอกไม่เข้า ผมเข้าเองไม่ต้องเข้ามาอย่างนี้ก็ได้แล้ว เอ็กซ์ คิว ยังกดไม่ทันเลยนะ เธอจะแค่อะไรยอนปานนั้น โอ้โห อันนี้ต้องต้องเอาต่อแล้วแหละ ต้องเอาต่อแล้วแหละ อืม double kill ไปเลย ถามจริงตอนนี้อาญายังมีเอ่อยังมีบทบาทอยู่ในเกมนี้อยู่ไหมคะ สภาพอาญาตอนนี้ก็คืออยู่บนหัวแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ลงมาสักหน่อยช่วยเพื่อนทำมาหากินแล้วกันนะ มาล้อเลี้ยว เดี๋ยวเราเอ่อเกาะเพื่อนดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเกาะแต่น้องคนเดียวเนี่ยเพื่อนจะไม่เกิดเอานะคะวายวายวายเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยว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 อย่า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 เฮ้ยหกวิโอ้โหฉันจะตายก่อนไหมเนี่ยอันนี้ไงร่างอมตะน้อง เกาะเกาะอืบโอเคมาสามตัว ทุกคนแลดูแคลิโป้นะคะ คือเอ่อลิโป้ไปทำอะไรให้พวกคุณหรือเปล่าครับ เฮ้ยโดนสวยค่ะ โดนนะโดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอ้าว เอา เอ็กคิว ไม่ทันเหรอ เสียดายเวอร์หลังจากนั้นเราก็มาเอา dark นะคะ แล้วไปจบบ้านกันเลยแต่จะจบบ้านได้ไหมเนี่ย ถ้าจบอันกาหน้าน่าจะได้นะคะ มา โอเค โอ้โหริ้นรัวเชียวเมื่อกี้ โอ้โห อลังการงานสีเสียงมากเรียบร้อย คือเอ่อ skill ulti ของน้องอาญาเนี่ย มันจะเป็นเมฆตอนที่ฟ้ามืดครึ้มนะคะ แล้วก็ฟ้าสดใส สวยทั้งสองอันเลยนะเอาจริงๆแล้วเขาชอบ skin นี้อาญามากเลยอะกลายเป็น skin โปรดในตอนนี้แล้วนะคะ อืม แล้วเขาว่าเขาออกเป็น heal ดีกว่าเพราะน้องเขาอ่าเลือดขึ้นช้ามากเลย แล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีช็อตที่จะต้องกดล้างเท่าไหร่ด้วยนะคะ ถ้ากดล้างตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยได้กดเลยช่วงนี้นะคะ ไปกดซื้อเป็นซื้อเป็น heal ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเพื่อนเราทุกคนก็เริ่มเกิดกันแล้วด้วย โอเค ลงมาช่วยน้องตีหน่อย ชืบเฮ้ย เรามา warp แข่งกันไหม เรามา warp แข่งกันหน่อยไหม <laughs> โฮ้ยพอไปจบบ้านไป ได้เวลาจบบ้าน จะจบได้ไหมเนี่ย จะจบได้ไหมเนี่ย ใช้เป็นซับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้โห กด กดทุกอย่างแล้วตอนนี้ เฮ้ย เลือด กดเพิ่มเลือดก่อน น้องเกือบตุยแล้วนะอย่าจะเข้าไปจริงๆเหรออ้าวได้ดีครับ double kill ไปเลย อาญา double kill สุดยอด อย่างน้อยก็ชนะนะคะในตานี้ ตาแรกนี่คือปวดหัวมาก แต่ตานี้ก็มีคนแบกนะคะ มีตานี้สบายจังเลยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยอะ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้นะคะ เราจะได้เป็นเหรียญทองหรือเปล่าเนาะชืบอ้าวได้เหรียญทองได้ เอ็ม วี พี ไหมเนี่ย เอาไม่ได้ เอ็ม วี พี แล้วใครได้อะ อืมในที่สุดเขาก็ได้ เอ็ม วี พี ไปครองอีกแล้ว ก็ใช่สิเรามัน damage ตะปิ้วเดียวนี่นะ